สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหน่วยของเทคโนโลยีการสื่อสารกันค่ะ เทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ หมายถึงการสื่อสารระหว่างผู้ส่งและผู้รับ โดยผ่านเครื่องมือสื่อสารประเภทต่างๆค่ะ ประเภทของเทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ แบ่งได้เป็นสองรูปแบบค่ะ คือ หนึ่ง การสื่อสารทางเดียว สอง การสื่อสารสองทางค่ะ การสื่อสารทางเดียวนะคะ เป็นการส่งข่าวสาร หรือการสื่อความหมายไปยังผู้รับแต่เพียงฝ่ายเดียว โดยที่ผู้รับนะคะไม่สามารถมีการตอบสนองในทันทีให้ผู้ส่งทราบได้ค่ะ แต่อาจจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกลับนะคะ ไปยังผู้ส่งภายหลัง การสื่อสารในรูปแบบนี้นะคะ จึงเป็นการที่ผู้รับไม่สามารถมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันได้ทันที จึงมักเป็นการสื่อสารโดยอาศัยสื่อมวลชนค่ะ เช่น การฟังวิทยุหรือการชมโทรทัศน์เหล่านี้เป็นต้นค่ะ การสื่อสารสองทางนะคะ เป็นการสื่อสารหรือการสื่อความหมายที่ผู้รับนะคะ มีโอกาสตอบสนองมายังผู้ส่งได้ในทันทีค่ะโดยที่ผู้ส่งและผู้รับนะคะ อาจจะอยู่ต่อหน้ากัน หรืออาจจะอยู่คนละสถานที่ก็ได้ค่ะ แต่ทั้งสองฝ่ายนะคะ จะสามารถมีการเจรจา หรือการโต้ตอบกันไปมา โดยที่ต่างฝ่ายนะคะ ต่างผลัดกันทำหน้าที่ เป็นทั้งผู้ส่งและผู้รับในเวลาเดียวกันค่ะ เช่น การพูดโทรศัพท์ การประชุมเป็นต้นค่ะ เทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ จะต้องมีผู้ส่งสารแล้วก็ผู้รับสารค่ะ จะต้องมีผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังที่ดีค่ะ เทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ ประเภทแรกเลยนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักเกี่ยวกับจดหมายนั่นเองค่ะ จดหมายนะคะ คือข้อความที่เขียนขึ้น เพื่อส่งสารจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่งนั่นเองค่ะเด็กๆต่อมานะคะจะเป็นโทรศัพท์ค่ะ ใช้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกันทางไกลโดยคลื่นความถี่นั่นเองค่ะ ตามมาด้วยโทรทัศน์นะคะ ให้ภาพเสียงที่ชัดเจนด้วยการฟังและการดูค่ะ ตามมาด้วยหนังสือพิมพ์นะคะ หนังสือพิมพ์นะคะ ใช้ในการอ่านเพื่อรับรู้และติดตามข่าวสารต่างๆนะคะ รอบโลกหรือว่าในบ้านเมืองของเราค่ะ วิทยุนะคะใช้ในการสื่อสารโดยการฟังเสียงค่ะ โทรโข่งนะคะ ใช้ในการพูดส่งสารเพื่อให้ผู้อื่นนะคะ ได้รับรู้เรื่องราวและข่าวสารต่างๆค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือวิทยุสื่อสารนะคะ หรือเรียกอีกชื่อว่าวิทยุคมนาคมค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องมือสื่อสาร ชนิดกึ่งสองทางการ ถูกนำมาใช้ในงานหลายประเภทค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราลองมาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ ว่าเด็กๆจะสามารถตอบคำถามของคุณครูได้หรือเปล่าเอ่ย คำถามข้อแรกนะคะ คุณครูถามเด็กๆว่า อะไรเอ่ย มีไว้ใช้สื่อสารโดยการฟังค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ระหว่างหมายเลขหนึ่ง หนังสือพิมพ์ และหมายเลขสอง วิทยุค่ะ เอ๊ะตอบได้หรือเปล่าเอ่ย เฉลยนะคะ นั่นก็คือ วิทยุนั่นเองค่ะ เย่ถูกไหมเอ่ย ข้อที่สองนะคะ ถามเด็กๆว่า อะไรเอ่ยที่สามารถใช้รับชมพร้อมกับฟังเสียงได้ค่ะ ระหว่างหมายเลขหนึ่งวิทยุ และหมายเลขสองโทรทัศน์ค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ อะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ นั่นก็คือ โทรทัศน์นั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ถามเด็กๆว่า อะไรเอ่ยใช้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกันทางไกล ระหว่างหมายเลขหนึ่งโทรศัพท์ และหมายเลขสองนะคะ โทรโข่งค่ะ เด็กๆจะเลือกตอบอะไรดีคะ ติ๊กตอก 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 ตอบได้ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะคะ เฉลยข้อนี้ก็คือ โทรศัพท์นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่แล้วนะคะ เด็กๆคะถามเด็กๆว่า อะไรเอ่ยนะคะ คือข้อความที่เขียนขึ้น เพื่อส่งสารจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่งค่ะ ระหว่างหมายเลขหนึ่งหนังสือพิมพ์ และหมายเลขสองนะคะ จดหมายค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ เฉลยนะคะ ข้อนี้นะคะ ตอบว่า จดหมายนั่นเองค่ะ เด็กๆ และก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ถามว่าอะไรเอ่ยนะคะ ใช้ในการพูดส่งสารเพื่อให้ผู้อื่นนะคะ ได้รับรู้เรื่องราวและข่าวสารต่างๆค่ะ ระหว่างหมายเลขหนึ่งนะคะ โทรโข่งนะคะ กับหมายเลขสองหนังสือพิมพ์ค่ะ เด็กๆจะเลือกตอบอะไรกันคะ ติ๊กตัก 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 เฉลยนะคะ เด็กๆค่ะ ข้อนี้เราต้องตอบว่าโทรโข่งค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับเกมการศึกษาในวันนี้ที่คุณครูนะคะ ให้เด็กๆได้ลองเล่นกัน เด็กๆตอบได้กี่ข้อคะ และคุณครูนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะได้รับความรู้จากคุณครูไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ